แต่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 นี่พวกเรา นี่คือ Chainsaw Man ทั้งหมดร้อยตัว โอ้โห ยืนเรียงรายกันเป็นบอยแบนด์เลยดูเดนจิสิ นี่เจ้าหมีเบนดี้โอ้โห
ยืนด้วยฉันยืนด้วยบอกไว้ก่อนฉันยืนด้วย
เดี๋ยวนะ นี่แกเป็นโปจิหมีกับโปจิดี้ โอ้โห
ฉันเป็นหมีบอกไว้ก่อนจะไม่ได้พวกมัน
อ้าวครั้งที่แล้วแกยังบอกว่าแกเป็นใบเลื่อยอยู่เลยนี่ดา
เอาแล้วไม่เล่นแล้วเล่นอะไรพวกเดิมๆซ้ำๆซากๆเข้าใจว่าไม่เล่น
นี่ฉันขอโชว์อาวุธใหม่แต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 ่
อะไรมันคืออะไรโทรโข่งไล่ม็อบหรือไงฮะ
นี่ <laughs> ดูโทรโข่งแบบว่าพิชิต นี่เอาเอา มีกระเด็นเลยไหนเบนดี้ลองสิ
ยังไม่มีอีกแล้ว
กระเด็นกันไปไกลเลยอ่ะโอ้โหแล้วเจ้าหมีกระเด็นไปถึงฟ้าดู <laughs> นี่กลับมาก่อนอย่าเพิ่งไปดาวอังคารสิ
พอยี่สิบสี่ชั่วโมงไปจะได้ครบจะได้ใช้ keyword ได้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรออยู่บนดาวเลยนะ <laughs> นี่งั้นแกเหาะมาแล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะลองก่อนโอเคพวกเราเดี๋ยวฉันอ่ะจะลองโทรโข่งอันนี้นะครับยิงเดนจิดูสาม สอง หนึ่งป๊าบโอ้โห เยอะมากๆดูสิเบนดี้
Oh my god
นี่กำจัดเดนจิได้กี่ตัวเนี่ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไหนเบนดี้ลองยิงสิเบนดี้อ่ะเอาเลยเบนดี้ ปึ๊บโอ้โห นี่เจ้าหมีอยากจะเล่นละสิเจ้าหมีมา มาเลย อ่า อ้าวมาแล้วเหรอ
นี่ไง นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงฉันสิโอ้โห
นี่ไงมันไฟนี่ไง
นี่
กว่าจะเดินมาได้มาเมื่อล่ะ
มาสิ
ไม่ต้องทำ
นี่นะ
เล่นมาบวกกัน
นี่นะมาบวกกันเถอะ
มาเลยมาเลย
เดี๋ยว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 กระเด็นแล้วกระเด็นแล้ว ปืนแห่งเสียงปืนแห่งเสียงโทรโข่งแห่งเสียง
โอ้ดูมันจะเนี่ย
เอาสิ ว้าว
แล้วคงไล่ม็อบนี่เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
โอ้โหไปนู่นเลยเหรอไปเข่านู้นเลยเหรอเจ้าหมี โอ้โห โอ้นี่
ภูกระดึงอีกบอกไว้ก่อนเลย
นี่เรามาเล่นกันดีๆดีกว่าดูซิว่าฉันจะได้เยอะไหมมาดูนะ ว้าว เฮ้ยเหลือน้อยแล้วเจ้าหมียิงจากด้านหลังได้ไหมลองด้านหลังดู
เยอะไปอย่าอย่าแย่งอย่าแย่งอย่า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 
ไม่มีใครแย่งซะหน่อย
อย่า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 
โอ้โห นี่ครับพลังตดเดนจินะครับโดยเจ้าหมี
พลังตดอะไรล่ะพลังตดที่ไหนที่พลังตด
เดี๋ยว
ไม่ลงก่อน
เฮ้ยเหลือ
แอบแอบแอบ
ร้อยเอาสิ เอาสิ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  เอาเอานี่
นี่เอาลัดลัดให้หมดเลยนี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่ทุกคน ยิงเดนจิได้อีกดู
อะไร
กระเด้งได้ด้วยอ่ะ
ไหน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 
ลองดูสิ ดูดิ
ตึ๊ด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 ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ว้าวว้าวตบเดนจินี่แน่
ดูเฮ้ยเอามาเอามาเฮ้ยสวยสวยสวย
นี่นี่นี่ดอกบอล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 
สวย นี่เบนดี้อย่ายิงโดนฉัน
นี่ นี่นี่นี่เจ้าต่อตอปิโดเคยเห็นเปล่าดอกดอกเดนจิ
นี่นี่ เจ้าหมี
นี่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 
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใช้ skill พิเศษก่อนเดี๋ยวก่อน สูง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 
นี่นี่โยนมาเดี๋ยวฉันจะฉันจะเบสบอล
เปลี่ยนปืนนี่เนี่ยเฮ้ยเอาเอาเบสบอลเดี๋ยวฉันโยนแล้วแกเบสบอลแล้วกันนะ
ได้ได้ได้โยนให้ฉันหน่อย
มามามา
ปึ๊บเตรียมนี่เดี๋ยวนะ
ไม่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 
มันไม่ใช่เบสบอลนี่นามันวอลเลย์บอลปะ
อ่าใกล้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 อ่ะยิงยิงมันยิงมัน
อ่ะ พร้อมนะ
ปล่อยนะสาม
สองหนึ่งปึ๊บ
สองหนึ่ง
ดีว้าวแล้วทำไมฉันจะโอ้ชึโอ้ โอ้ ลางไม่ดีเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเจ้าหมีเนี่ยจะโชว์แถวยาวแบบนี้มันเลยนะมามันจะสวยมากเดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อนปึ๊บ
จากเป้าเวฟเวฟเวฟอะเวฟอะ
เออ wave wave ลองดูมาเลย wave มาเลยปึ๊บปึ๊บดู
ว้า ว
ดีดีดี
นี่เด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 นี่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 ปิวให้หมดปิวให้หมดนี่แน่
ดีเป็นไงเท่ปะ โอ้ดูดูดูโอ้โห
มือไหนอะเนี่ยกดคลิกเลย
ดี ดีด
นี่แน่นี่แน่
ี โอ้โหโอ้โหโอ้โหกระ
ยิงจนมือหงิกเลยเดี๋ยวก่อนนี่แน่
กระเด็นกระเด็น
นี่แน่นี่แน่นี่เมื่อยเมื่อยมือเนี่ย
สุดยอดมาก
เมื่อยเมื่อย
นี่นี่ดูของฉันบ้างดูของฉัน
เมื่อย ไหนไหนไหนของแกไหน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 
ดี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 
ว้า
เป็นไง
ว
ปึ๊บ
ว้าว
อันนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะเจ้าหมีเอารถอะไรมาเนี่ยโอ้โห
แลมโบกินี่ไงแลมโบกินี่รุ่นเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแลมโบตรงไหนเนี่ย
เป็นรถไถ
โอ้โห
รถแทรกเตอร์ไงแลมโบกินี่มันคือรถแทรกเตอร์เข้าใจป่ะมันคือบริษัทรถแทรก้เตอร์มาก่อนมันเรียกว่าแลมโบกินี่
โอ นี่ เบนดี้เจ้าหมีมันเอามาจากไหนเนี่ยโอ้โห
เขาบอกว่าไงออกมาจากแลมโบกินี่ไงเข้าใจไหมอ่ะ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจ้าหมีเนี่ยจะไถตัวพวกนี้นะครับยาวไปถึงนู่นเลยมาดูซิว่าจะสำเร็จไหมอ่ะเจ้าหมีพร้อมไหม
เนี่ย ไงเจอแลมโบกินี่ขึ้นสนิมมาสักหน่อยเป็นไงฉันจะไถแกแล้วปัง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 โอ้โหแรงมาก
มาแล้ ว มาโอ้โห โหดูดูดูเป็นยังไง
กระตุกด้วยแรงมากนี่แน่ปัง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 
เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้โห
เหยียบมิดเลยนี่แน่นี่นี่นี่
ร้อยตัวครับดูร้อยตัว
นี่
ทับเลย
ถึงจะช้าแต่มีแรงบอกไว้ก่อนนี่แน่
ดีปื๊ดเติร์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 ด
คอปเตอร์ร้อยตัวเนี่ยดูดูไว้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บร้อยตัว
ถึงจะไม่แรงแต่ก็แน่นมาแบบดุดันช้าช้าแต่ดุดันเน้นดันมากกว่าดุนี่เนี่ยดัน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 ลงไป
เรียบร้อย
ดันทุกตัว เป็นไงดูด้วยเครื่อง วี สิบสองนะบอกไว้ก่อนเลยไม่นั้นดันไม่ได้ขนาดนี้อะไรฮะ
เดี๋ยวนะ ดูจากสภาพรถเก่าๆ
ทำไมนี่
แต่ แรงสุดๆไปเลยเจ้าหมี
บอกแล้วนี่ถอยหลังแรงกว่าเดินได้
อ๋อทำไมทำไมอย่างนั้นนะดูดิ โอ้
ถอยหลังแรงกว่าเดินได้
เอาแล้วตอนนี้เหมือนว่า Chainsaw Man มันจะไม่ยอมพวกเราแต่พวกเราก็มีอาวุธใหม่นั่นก็คือปืนฉีดน้ำฟิ
ปิ้ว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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนฉีดน้ำมันหมดสงกรานต์แล้วแกทำไมแกเพิ่งเอามาแล้วทำไมตอนที่สงกรานต์อ่ะสงกรานต์อ่ะทำไมไม่เอาปืนนี่มาฮะ
ฮะ อ่ะ
ฮะ
ก็ฉันว่าตอนนี้ปืนมันถูกกว่านี่นา
ปืนมันถูกกว่าพี่แกปืนมันถูกก็ใครกินกำไรปืนนะฉันเห็นอยู่เนี่ยตอนสงกรานต์มันจะขายทำไมอ่ะกระบอกละพันสองพันเนี่ยฮะขายทำไมฮะมาตอนนี้ใครจะซื้อฮะถามหน่อยแล้วแกมาซื้อตอนเนี้ยควันหลงสงกรานต์หายไปหมดแล้ว
ก็พวกก็พวกเราซื้อไงนี่ไงดูโอ้โห
จะซื้อทำไมฮะซื้อทำไมแกแกจะซื้อมาตอนนี้ไม่มีใครเล่นน้ำสงกรานต์นะแล้วทำไมสงกรานต์มีแค่สามวันทำไมไม่มียี่สิบวันไปเลยอะฮะถามหน่อย
นี่
ฮะ
ฉันว่านะยี่สิบวันก็เปียกตายแล้วล่ะนี่เอางี้เราเล่นกับ
สนุกไงจะได้ไปเล่นหลายๆวันไงเล่นจนเบื่อไปเลยเล่นจนเนื้อเปื่อยไปเลยอะไร
นี่ เอางี้มา เราเล่นกับเชนซอดีกว่ามาเจ้าเชนซอ
ทำไม เกณฑ์ซอยนะนี่เกณฑ์กำไรปืนนี่นับนี่ฉีดให้หมดเลยฉีดให้หมดเลยเกณฑ์กำไรปืนนะเกณฑ์กำไรเกณฑ์กำไรปืนฉีดน้ำใช่ไหมฮะ
อ๋อมาแล้วว้าวมาแล้ว นี่ นี่แหละว้าว ว้าว นี่ ยิง
นี่แน่
นี่มาสิมาสิ
นี่ติดดอยปืนฉีดน้ำให้หมดเลยยิงเป็นกองทัพเลยเป็นกองทัพไปข้างหน้าเลย
นี่นี่โอ้ยโอ้ยปั่นปั่นปั่นล้อปั่นล้อ ปั่นล้อนี่แน่
ว้าวใครมายิงฉันเนี่ยฮะใครยิง
นี่
ใคร
ข้างหลังเลย
ใครยิงฉัน
ข้างหลังเลย นี่แหละ
ใครยิงฉันใครแอบยิงฉัน
นี่แน่โอ้
นี่นี่แน่นี่แน่ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำนี่แน่ฉีดน้ำฉีดให้หมดเลย
อย่า นี่ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
ฉีดให้หมดฉีดให้หมด
นี่แหละ
เก็งกำไรปืนใช่ไหมแกฮะ
ฉันไม่ได้เก่งกำไรไง
มาซื้อตอนถูกเนี่ยเดี๋ยวก็ติดดอยเนี่ยฮะตัวติดดอยเลยนี่แน่เก็งกำไรปืนฉีดน้ำติดดอยไปซะนี่แกเก็งกำไรปืนฉีดน้ำทำไมฮะเก็งกำไรมากไปติดดอยเลยเดี๋ยวดูรู้จักเปล่าตลาดหมีตลาดหมีติดดอย
โอ้โห
นี่ตลาดกระทิงกับตลาดหมีฉันคือตลาดหมีติดดอยหมีติดดอย ตลาดหมีเก็งกำไรปืนฉีดน้ำติดดอยแล้วตอนนี้
โอ้โห ติดไปคนเดียวเถอะ
อยากเจอตลาดกระทิงมาล่ะเดี๋ยวเสกกระทิงให้ดูแป๊บหนึ่งเสกกระทิงให้ดูเลยแล้วก่อนนี่เสกกระทิงให้ดูกระทิงเอากระทิงมาด้วยตลาดกระทิง
นี่ โอ้โห
กระทิงแลมโบ
เบนดี้
กระทิง กระทิง วุ้นเงินเงินเงินกระทิง
เจ้าหมีมันเป็นอะไรของมันเนี่ย
แล้วตลาดกระทิงก็ขี่แลมโบแต่ตลาดหมีเดินเอา
โอ้เจ้าหมีให้ขึ้นอะไรเนี่ยขึ้นหอคอยไปบนนู้นเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
เอ้ยเอ้ยนี่ไง ไง อะไรทำไมฮะ
มันชันมากๆเลยดูสิเนี่ยเจ้าหมีข้างบนนั้นน่ะ
อะไร ไม่ใช่เจ้าหมีฉันคือแจ็ค
แจ็คเป็นอะไรอ่ะ
แจ็คเป็นคาร์บอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกาไก่ แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมาลังควานอาบวยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่กากองลำห้วยแจ็ค อ้าว หันหลังอยากเห็นหน้าหันหน้ามาแทบหงายหลัง
อ่ะ ได้หงายหลังสมใจเลยไหมล่ะสรุปมาช่วยเจ้าหญิงจริงไหมเนี่ย <laughs> ทำไม
ช่วยปลดปล่อยออกไปจากโลกนี้
แย่นะครับตอนนี้เขื่อนที่นี่อันตรายสุดๆนะครับมี Chainsaw Man ดักอยู่ข้างบนแต่ว่าเจ้าหมีเบนดี้เราจะเป็นฮีโร่ดักเอาไว้ไม่ให้มันข้ามมามาพวกเราถือกรงไว้แล้วเป็นโล
ถือกอ่งถือกองอะเป็นโล่บอกไว้ก่อนเป็นโล่เลย
โอ้อ้าว
อ้าว
อ้าวข้างหลังข้างหลัง
ไปไหนอะว้ายมันมาข้างหลังมันมาข้างหลัง
นี่กันไว้กันไว้กันไว้
มันมาข้างหลัง
นี่กันไว้
มันมาข้างหลังไปเป็นดี้ต่อนี่เจ้าต่อตอปิโดเป็นดี้ตายแล้วเป็นดี้ตายแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมาข้างหลังกันกันมันไว้กันมันไว้
กันไว้ นี่เป็นโล่เป็นโล่ โอ้ยเป็นเป็นโล่ โอ้ ไม่กันไว้กันไว้
กันมันไว้กันมันไว้
กันไว้
กันมันไว้นี่ไงกันมันเร็ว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 ขังขังมันขังมัน
นั่นแหละเฮ้ยขังขังขัง ขัง
ว้ายขังมันขังมัน
โอ้เจ้าหมีเอากรงทับมันเลยนี่แหละ
มากันมันไว้กันมันไว้ มากงทับกงทับกงกงทับมีแต่กงทับไม่มีกงทับ
โอ้ โอ้
นี่ไง
ไม่ฉันกระเด็นสู่ข้างบนฟ้า ฟืบแล้วก็ลงมาแล้ว
ทางไม่ดีอีกแล้วใช่ไหม
อุ้ยเอามันยังเหลือสามตัวเหรอเนี่ย ไม
อ้าว
่
เร็ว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 มามามาดันไว้ดันไว้
มาแล้ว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 
ดันไว้ดันไว้ดันไว้นี่ไงดันไว้
เจ้าหมีตานไว้ก่อน
ไม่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 
นี่ นี่แหละนี่แหละ
นี่
นี่แหละ
ดันไว้ดันไว้
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยฉันจะตกน้ำ
ดันป่าดันป่าดัน
นี่แหละ
Oh my god.
ป่าดัน
นี่
นี่นี่เจ้าต่อตอปิโดมายืนตรงนี้ดิมันมาไม่ได้
ไหนไหนไหน
ไปยืนข้างบนเนี่ย
เออจริงด้วยแฮะแล้วทำไมเราไม่ยืนตรงนี้ตั้งแต่แรก
ใช่ใช่ใช่ นั่นน่ะดีแล้วดูเป็นดี้ศพเป็นดี้นี่ไงค่อยๆยิงมันเร็วค่อยๆยิงจนมันตายไหนนี่ไงนี่ไงข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีตัวหนึ่งมีข้างหลัง
นี่แน่นี่แน่ ไหน เฮ้ย
นี่ไงเป็น
อืดโอ้ย
อ้าวว้ายนี่ไงนี่ไงทับ
เจ้าหมี ทับมันเร็วเอากรงทับมัน
ทับมันไม่ไม่ต้องทับแล้วลากมันจับลากมัน
เอา จับได้ด้วยเหรอ เฮ้ยลงน้ำลงน้ำ
ใช่ จับลงน้ำจับลงน้ำไปไปลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ดีปล่อยลงน้ำเลย
แกเก่งนักเหรอฮะ เก่งนักใช่ไหมฮะเก่งมากเลยใช่ไหม
อ่ะเตรียมตัวปล่อยไปแล้วจุ๋ม
ก็ลงน้ำลงจู
อ้าว
เก่งเก่งเก่งเขาเก่งเขาเก่ง
นี่ครับอยู่บนเขื่อนอันสูงชันนะครับเจ้าหมี
นี่ สรุป หนึ่งนัด วี เอส ร้อยหรือพันนัด วี เอส ร้อยเหรอ
<laughs> เอาละครับตอนนี้เราจะใช้ปืนที่โหดที่สุดนะครับ โอ พี สุดๆไปเลยที่ฉันถืออยู่นี่เจ้าหมีก็มีนะครับนี่ใครจะยิงก่อนดีอ่ะเบนดี้หรือเจ้าหมีหรือต่อตอร์ปิโดดี
แกยิงก่อนแล้วกันประธานเปิดเลยอะให้เป็นประธานรุ่นเลย
โอ้ฉันเป็นประธานเลยเหรอได้เลย
ใช่เป็นประธานรุ่นเลยเป็นประธานฮักจินยอง
มา อ่ะสรุปแก ชื่อหมีหรือว่าชื่อแจ็คอะ
เอาชื่ออะไรอีกไหมอะ
ชื่ออะไรอีกอะ
เอาชื่อซองยุงปาร์คไหมล่ะฮะ
โยโชยุงปา โอ้มาเดี๋ยวฉันลองยิงแล้วกันสามสองหนึ่งบอมโอ้
อ้าว ทำไมแค่ตัวเดียวเนี่ย
กา
นี่แกยิงอะไรได้แค่ตัวเดียวเนี่ย เขาบอกว่าหนึ่งนัด
แหม
วี เอส ร้อย นี่มันหนึ่งนัด วี เอส หนึ่งเอง
อ่ะไหนแกลองยิงซิแกจะยิงได้เท่าฉันหรือเปล่าเออ
ฮะ เอาก่อน เบนดี้ยิงไปก่อนนี่เบนดี้ยิงไปดิ
ว้าว
พอเลยพอเลยโกงสองนัดเห็นอยู่ปังปังเดี๋ยวก่อนเถอะ ไม่นับเพนี่แล้วก็ดูเล็งไปตรงกลางเขาปัง
ไหน นี่
เป็นไรเนี่ย
ฉันว่านะพวกเราเปลี่ยนปืนมะ
เป็นไรเดีย
<laughs> นี่
นี่ไหมปืนใหญ่บางระจันไหมปืนใหญ่บางระจัน
อ่ะไหนลองสิ
นี่ไง
โอ้โหได้ตัวเดียว
บางระจัน
ฉันว่าเปลี่ยนชื่อคลิปดีกว่ามะ
บาง หนึ่งนัดเวสหนึ่งตัวจบ
มันใช้เลื่อยใช่ไหมเห็นทีเราก็ต้องใช้เลื่อยบ้างดู นี
เอาเลื่อยวงเดือนได้ไหมอะเลื่อยวงเดือนเนี่ย
่ โอ้โห เลื่อยเจ้าหมีโหดมากๆของเบนดี้ก็มี นี่ของฉันก่อนเลยละกันปื๊บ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 นี่อ่ะเจ้าหมีจัดการ
อ่ะมา นี่แน่เลื่อยวงเดือน
โอ้โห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 
นี่แน่ ตายช้าๆแต่เจ็บแบบตาปิดบอกเลย
โอ้โหเบนดี้เบนดี้
มาดิมาดิมามามาตัดเลย
เบนดี้ลองมะ
ดิลองเร็ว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 
เลื่อยนี
พาเรื่อยเลยเป็นที่พาเรื่อยไปเลย่
่ นี
พาได้ไหม
งอดูโอ้โหมีเฉียงด้วยมีแบบเฉียงด้วย
ช้าๆแต่เจ็บแบบตาดิดนี่แน่นี่แน่นี่แน่
เฉียงกระเด็น
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ว้าวโอ้โห มานี่หน่อยสิเจ้าหมี เจ้าหมี
เทียนหมี
เชนหมีเชนซอหมีนะ
เทียนหมี
<laughs> อะไรเนี่ย
เทียนมูลหมี เรื่อยวงเดือน
โอ้